สองสามคนก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาขาสี่ที่เดิมครับผม
ว่าไป
ราคาซี
อันดอกนึงบ่เอาแดนเซอร์บ่เอา
สาขาสี่ที่เดิมครับ
ที่เดิมเฮ็ดยังครับเฮ็ดยังเนี่ย
ก้อยซิ่งครับผม วันนี้เราจะทำเราจะทำน้ำตกนะ
ถ้าเอาแดนเซอร์ก็เอาแดนเซอร์ใส่ไปสิแหม่
โอ้
ซึ่งช่วงช่วงนี้หน้าฝนนะต้องกินน้ำตกครับ
นี่ครับ
เออ
พ่อค้าหน้าตาดีครับ
บ่ค่อยบ่ค่อยสู้ปานใดเออ
ช่วงนี้หน้าฝนต้องกินน้ำตก
แบบว่าอุดหนุนได้เด้อ
อ่าได้ครับผม
ก็ยังเกาะก็ยังเกาะ
ก้อยซิ่งสาขาแปดหมองเก้าครับผม
<laughs> ก็ซื้อสครับแปดมันก็ โอ้ย โอ้เดี๋ยว
อ่า
ต้มต้ม
ผมผมโอ้ยคือเลยครับ
เปื่อยๆเปื่อยป๊าดเนื้อตอนนี้แต่ว่า
ครับสุดยอดเลย แซ่บทุกอย่างครับผม
เปิดเปิดเปิด
แซ่บทุกอย่างครับพ่อค้าก็แซ่บครับ
ให้ให้หลายพร้อมพ่อค้ายังเกาะ
พ่อค้าก็แซ่บทุกอย่างครับ
นี่แม่นบ่
มาซิมมาครับมาซิมมา
<laughs>
ขอบคุณทีมงาน Krisada FC ด้วยนะครับผม
นี่อ่ะ
เออทีมงานฟุตบอลที่
เดี๋ยว
ที่ไล่ที่สุดครับ
มาสั่งว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียน พามาอยู่ พี่อ่ะ
ขายที่ดินนี่ใส่เนี่ยช่วงมันมันจะไปขาย
โอ้ย่าง
ยี่สิบสามล้านโอ้ป่ะ เต็นรถตัวเนี่ย บ้านสะอาดขนาดนี้
เออของเขาอ่ะล่ะ
เอาของหัวจุด
ครับนี่อันนี้เพิ่มบักนาวครับ
นี่อ่ะใส่มะนาวลงไปหยวกเฮ้ย ว่านะ
ไม่ใส่เยอะครับเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวครับ
เนี่ยบ่ใส่เยอะ
ครับแจ่วนะฮะอันนี้แจ่วครับ
มันจะเปรี้ยว
แจ่วนะครับผมใส่ใส่ใส่ตานีครับผมกับแจ่ว
เปรี้ยว
แค่นี้พอแล้วครับ
<laughs> บรรยากาศ แบบบ้านๆพูดล่ะ ใต้ต้นไม้ <laughs>
ล้านเดียวนึงเนี่ยน่ะ ยี่สิบสามสมพ่อทั้งในเอาห้องไรละสามสิบล้าน
นี่ ได้แล้วมาแล้ว มาให้หลายแต่ว่า
โอ้ไปล้างเงี้ยนมันมีน้ำ
พ่อค้าเฮ็ดใส่ลูกค้าบ่
สิปิดบ้านนอนบ่
นี่เฮ้ยเป็นน้ำตกว้าดให้หลายโหดเลย
ดอกนะ ลุกไปลุก
ต้มออกมาว้าให้หลายโหดเลย
เมื่อยบ่
เอ้ยกินเบิด
จานเดียวก็ต้มสองจานนะเนาะ
โอ้ให้หลายโพดพุ่นล่ะเขา
มันกินผู้เดียวเด้ มันสิกินเล่น
โอ้ย
มีที่นี่ที่เดียว
เฮ็ดใส่ลูกค้าบ่
ตอนนี้
มาอุดหนุนเราหลายๆเด้อครับให้เราเจ๊งได้แล้วเราให้หลายปานนี้
เอาได้
มาอุดหนุนเราหลายๆเด้อกันสิให้หลายปานนี้ <laughs> เดี๋ยวเมนูสุดท้าย
นี่เขาเรียกว่า เสียห้องให้
นี่
นี่ครับมีเดียมครับ
บ่เกินว่าเสียห้องให้
สุกนอก
เนื้องัวบ่แม่นบ่
สุกนอกนุ่มในนี่เขาเรียกนะ มันก็มีเดียมแรมันจะออกแดงๆนิดนึง
แม่นบ่
เห็นไหมนี่
อ่าแล้วห้อยมันชิ้นเป็นกินได้บ่
เนื้อย่างเสือเนี่ยมันต้อง ย่างแบบนี้ ข้างในต้องต้องแดงฉ่ำๆนิดนึง
อืม
เสียบเลยเนาะว่านะ เออมันต้องฉ่ำๆจักหน่อยเด้เนี่ยโอ้
ว่าน่ะ
ยสุดยอด นี่อ่ะ ของแท้เลยเนาะ ธรรมดาเลยสูตรต้นตำรับ ฉ่ำๆแล้วเนาะ ฮ้อน
<laughs>
เรื่อง เอาใช้ยุ่งกินเรื่องใด
อืมเอาเอาท่าสวยๆก็ได้ติ
อืม
กล้องก็สิกล้องสดโพดเหรอ
เอาสดๆเรียวๆเพียวๆ
โอ้ก็สิเห็นผู้ผู้คุ้มคนกูกากกูดอก
<laughs>
ทำแบบว่าเห็นลูกก็บ่ขับอย่าง
รอเมนูสุดท้าย
ฮะ
รอเมนูสุดท้ายเนาะ
ขอรอหยัง
เสียห้องให้
สั่งอีก สั่งอีก เอาวะ
สั่งอีกโคโยตี้ไปแล้วผมมา
จ้า
มาแล้วครับมาแล้ว
เลือกกล้วยอีตู่นะ
เฮ้ย ก็เสียจ้ะ
ยอดสำๆครับ
โอเค จบแล้วขออนุญาตไปกินก่อนเด้อบัด ชวบ